มาตอนนี้แม่สาวน้อย อุ้ย โอ้โห คูณแปดนะมาสามร้อยเอ้ยสามพันเก้านะครับ โอ้โห อุ้ยแม่สาวน้อยร้อยลีลาของเรา super mega สี่พันสามสิบสองโอ้โห
私の名前はチームです。
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับ และนี่คือเกมสงกรานต์สเปซสปาร์สปูสปีดสปอกอะไรก็ช่างมันครับ <laughs> เออ ไม่รู้ อ่า ไม่เก่งอังกฤษด้วย ยังไงก็สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม มาครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นไปดูด้วยกันในเกมเลยนะครับผม มา ไป อ่า วันนี้ก็ทุนมาที่สองร้อยนะครับสำหรับสงกรานต์ของเรานะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับผม นะครับผม นะ อุ๊ย โอ้โห หมุนแรกสิบมาเต็มแผงเลยนะครับผม อ่ะ ยังไงก็ช่างนะครับ เพิ่งจะเริ่มเกม สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไต่เต้าไปทีละนิดทีละน้อย ขยับขึ้นไปทีละบกทีละเบส ก็ว่ากันปงว่ากันไปนะครับผมนะ แล้วไหลกันปุยไหลกันปุย ไหลกันปุยแล้วก็หลุยกันไป แว่นมาตอนนี้ยังไงคูณสามโอ้โห เอาเรื่องได้มาเจ็ดสิบสองนะครับ แล้วเตะตอนนี้คูณเก้าเข้ามาได้มาสี่จุดห้าสิบ ยังไงต่อ เย้ โอ้โห รางวัลเมกะ เจ็ดสิบหกจุดแปดสิบ เลยนะครับผม โอ้โห เอาเรื่องนะครับผม แล้วก็ลองหมุน auto สิบ สามสิบทีไปเลยนะครับผมนะ สิบทีอะไร สามสิบที เออ ถ้าใครไม่สังเกตนี่คือผมเปิดโบนะครับผมนะ ผมติดโบนะ ผมเปิดเทอร์โบนะ นะเพื่อนนะมาซอตนี้คูณสิบเอ็ด นึกว่าจะเยอะ ยังไงแล้วลูกบอล คอมโบกับวายไปช็อตนี้นะมายี่สิบแปด แล้วจังหวะนี้สิบ โอ้โห คูณสิบแปดนะมายี่สิบเอ็ด ยังไงต่อครับผม แล้วยูนิคอร์น โอ้โห แถวแรกไม่ได้นะครับผมนะ แถวแรกไม่ได้เลย เราได้ก็โตที่หกสิบเก้า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับ สำหรับเบสสองแล้วผมว่าโอเคนะ เพราะว่าอะไรนะ เบสสองแล้วมา แล้วได้มาหกสิบเจ็ดสิบ <laughs> มันก็ถือว่าโอเคอะ ใครไม่โอเคบ้าง เออ นะครับ ก็ตามนั้น เกมนี้ก็เอาง่ายผมก็เป็นเกมที่ผมชอบนะ แล้วก็มันก็เป็นเกมใหม่ล่าสัตว์ล่าสุด <laughs> ที่ของ อาร์ พี จี เขานะครับ อ่า แล้วก็ล่าสุดสุดๆ คือสุดๆเลยก็คือเกมกอล์ฟนะครับผมนะ เกมกอล์ฟ มินิกอล์ฟ เออใช่ไหมที่เป็นรูปผู้หญิงแล้วก็ตีกอล์ฟหรือตีแบดวะ ไม่รู้แต่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ อืม ที่มาใหม่ยังไม่เคยเล่นเลย แล้วก็ไอเกมอ่ะทิกิทิกิอะไรนะ เกมฮาวายอะ ไอ้นั้นผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ ที่มาใหม่อะ เซิร์ฟช็อตนี้ยังไง ไหลไหม ไหลกันปุยไหลกันไป ไม่ไหลเลย ไม่ไหลเลย มาช็อตนี้สิบ combo กับ วาย สวย ไม่สวยแล้วมันไม่ไหลอะ มาจังหวะนี้เก้ายังไงตัวคูณเพิ่มขึ้นแล้ว วาย มาช็อตนี้ combo กับสิบแล้วก็ X คูณสี่เข้าไปครับผม โอ้โห ได้มาสามสิบเอ็ดแล้วพอหนุ่มขี้แอคช็อตนี้คูณสิบสองได้มาสามร้อยหกสิบ เอาเรื่องมาอีกแล้วพ่อหนุ่มรูปหล่อไอ้หนุ่มขี้แอค อือหือ เย้ สุดๆไปเลยโหยรางวัล mega super mega ครับผมห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ โอ้โหหวัดเริ่มขึ้นเลยนะครับเนี่ย เออเริ่มเป็นหวัดแล้ว ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เวลาแบบ พูด พูดแบบพูดต่อเนื่องกันติดต่อแล้วก็อะไรหรือว่าร้องเพลงอะไรก็ช่างอ่ะ คือหวัดมันจะขึ้นจมูกเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็น ไซนัส เป็นไซนัสอักเสบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะ แต่ผมยังไม่ยังไม่ได้ไปตรวจเลยนะครับ เออ มาตอนนี้แม่สาวน้อย อุ้ย โอ้โห คูณแปดนะมาสามร้อยเอ้ยสามพันเก้านะครับ โอ้โห อุ้ย แม่สาวน้อยร้อยลีลาของเรา super mega สี่พันสามสิบสองโอ้โห เอาเรื่องจัดนะครับผม ดูเธอจะออกจะเซ็กซี่เลยดี เวลาเธอสายตูดสายตูด มาตอนนี้ลูกบอลคูณสี่อึ๊บ ได้มาสิบ โอ้โห เมื่อกี้คือ อ่า ไอคอนรูปผู้หญิงคือมากี่ตัวสี่ถึงถึงห้าตัวไหม แค่สี่ห้าตัวเองนะครับผมนะ แล้วก็ตัว วาย อีกใช่ไหมอือหือ แต่เมื่อกี้มันคูณเท่าไหร่ไม่รู้อะ โอ้โหลั่นไปสามพันเก้านะครับผมนะ รวมเป็นรางวัล super mega สี่พันนะช็อตเมื่อกี้แล้วแม่สาวน้อยมาอีกแล้วครับผม สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วเจช็อตนี้คูณแปดเข้ามาได้มาอีกยี่สิบสี่เอาดีแล้วแว่นช็อตนี้ combo กับ K คูณสิบเอ็ดได้มาสามร้อยหกสิบสามแล้วช็อตนี้ยังไงแว่นตา combo กับ Y คูณสิบแปด หนึ่งสามห้าครับผมช็อตนี้แล้วพอหนุ่มขี้แอคจังหวะนี้คูณยี่สิบอุ้ยโอ้โหสามพันครับดอกนี้ลั่นไปอีกดอกหนึ่งแล้วเก้ามาช็อตนี้คูณสามสิบห้าได้มาหกสิบเก้าโอ้โห โอ้โห โคตรสุด สุดครับผม super mega สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บอกเลยโคตรสุด แม่สาวน้อยร้อยลีลากับขนมขี้แอกนี่ตึงจัดครับผมมาช็อตนี้จังหวะนี้เก้าคูณสาม ยังไง ไหลต่อไหมโอ้โหไม่ไหล ทำไมไม่ไหลให้หน่อยวะ เมื่อกี้ลั่นไปสองดอกนะครับแต่แค่สองดอกสองช็อตนั้นคือผมก็อิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวอีกสักแป๊บ อุ้ยยูนิคอร์นสอดนี้ยังไงคูณหกปึ๊บ โอ้โหหกร้อย หกร้อยครับผม ยูนิคอร์นสอดนี้
เย้ เยี่ยมเลย
อือหือ หกร้อย เอาดิ super mega หกร้อย หกจุดห้าสิบ โอ้โห นึกว่าจะหมดแล้วยังไม่หมดนะครับผมนะ ยังไม่หมดอีก โอเคช็อตนี้ยังไงคูณสามมาสวยช็อตนี้ไหลไหมสิบแถวแรก อื้อหือ ได้เก้าแทน ยังได้อยู่นะครับ ยังมีลุ้นสิบอยู่ สิบยังไงได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ <laughs> เออ อุ๊ย แล้วแม่สาวน้อย จังหวะนี้คูณสองมาหกสิบ โอ้โห ได้หกสิบ เออ เมื่อกี้มันคูณเท่าไหร่วะ ที่มันลั่นไปสี่พันกว่า อ่ะ ยังไงก็ช่างนะครับผมนะ เอาเป็นว่าผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ สำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ Goodbye see you again ครับผม บ๊ายบาย จุ๊บกรู